ดีขึ้นปรับดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวพื้นก็ปรับให้มันนุ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ไอ้ไอ้นิดหน่อยทั้ง สามสี่ อันที่ว่าเนี่ย มันก็เลยดีขึ้นเยอะมากนะครับ ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะมากจากรุ่นสองนะ จากความรู้สึกที่ผมใส่ในวันนี้นะครับ วันนี้มา review รองเท้า Nike React Infinity Run Flyknit สาม ครับ ก็กลับมาคุยกันต่อที่บ้านนะครับ เมื่อกี้เอาไปทดลองวิ่งกันมาที่สวนพุทธอุทยานนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ริมน้ำเพลินๆเลยก็วิ่งจ็อกไปจ็อกมานะครับ แล้วก็ วิ่งสไตล์บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับทำความเร็วลองดูนะครับ แต่ว่ารองเท้าก็คือเน้นเป็นแบบ Easy Run นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าสำหรับ Daily Training เรามาเท้าความกันก่อนนะครับสำหรับรองเท้าตระกูลนี้นะครับ Nike React Infinity เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นแล้วนะครับ รุ่นที่ หนึ่ง จุดสังเกตนะครับ มันก็จะเป็นทรงแบบมินิมอลเลยสวยเลยนะครับสำหรับรุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นที่ สอง ก็คือตัวนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือ Nike React Infinity Run Flyknit รุ่นที่ สอง ตอนนั้นจะเป็นโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่า Run Fearless นะครับ แล้วก็ออกมาพร้อมกันกับตัว Invincible นะ ตัวนี้เป็นการปรับปรุงครั้งสำคัญเลยของ React Infinity นะครับ ผมก็เคย review มาแล้วนะ ตอนนั้นนะครับสำหรับรองเท้าที่ใส่แบบ Daily Training แล้วก็ใส่วิ่งทุกๆวัน เหมาะสำหรับทุกๆคนนะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเน้นความปลอดภัย Run Fearless นะครับ ก็คือวิ่งออกไปโดยไม่มีความกลัว ซึ่งการพัฒนาจากตัวรุ่นที่ สอง มาเป็นรุ่นที่ สาม นะครับ จะเป็นการปรับ ค่อนข้างที่จะปรับทุกจุดเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อให้มันดีขึ้นในทุกๆมุม ปีนี้เขาก็เลยมาในคอนเซปต์นะครับที่ว่าวิ่งต่อไปด้วยการรองรับที่นุ่มนวลและมั่นคงนะครับ ก็คือเพิ่มความนุ่มนวลเข้าไปในรองเท้าตั้งแต่ upper นะครับ เรามาดูที่ดีไซน์ตรง upper กันก่อนนะครับ upper เนี่ยจะเป็น Flyknit อ่า Flyknit นะครับ ท่อแบบใหม่เลยนะครับ ไม่เหมือนเดิมเลย ถ้าเป็นรุ่นก่อนก็คือจะมีpattern ที่ต่างกันนะฮะอันนี้ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ตัวดีไซน์ของผ้าเปลี่ยนไป เลยนะเปลี่ยนไปเลยนะครับแต่ทรงเหมือนเดิมทรงเดียวกันทรงเดิมนะครับคือถ้ามองจากด้านข้างแบบนี้ ก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลย นะแต่ pattern ของการทอต่างกันนะครับตัว Flyknit ตัวนี้ตัวเดิมเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยยืดนะมันจะเป็นผ้าที่ค่อนข้าง แข็งแข็งตึงๆนะครับไม่ยืดเลยส่วนตัวนี้เขาปรับมาใหม่เป็นแบบยืดสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับหน้าผ้าแบบยืดกระชับแต่ยืดนะครับในขณะเดียวกัน ความกว้างแล้วก็ความหนานุ่มเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนิดนึงเลยนะครับวิ่งไปเนี่ยรู้สึกเลยการใส่กระชับตรงด้านบนตัวนี้นะฮะแล้วก็มาล็อกที่ตัวเชือกแล้วก็ ลิ้นที่หนาขึ้น <laughs> ลิ้นที่หนาขึ้นด้วยจากรุ่นสอง รุ่นสองที่ว่าลิ้นหนาขึ้นมาแล้วนะฮะมีลิ้นนะครับเพราะว่ารุ่นหนึ่งไม่มีเนาะรุ่นสามหนาขึ้นอีก พอใส่เข้าไปเราก็รู้สึกมันมันนุ่มอ่ะมันนุ่มขึ้นเลยจากด้านบนนะครับนุ่มขึ้นจริงๆนะฮะส่วนด้านหลังนะครับเพิ่มความมั่นคงเข้าไป heel clip ที่ดีไซน์ใหม่ สีเขียวตรงนี้นะเป็น heel clip นะครับแล้วก็มีเป็นปริ้นนะครับตัวนี้เป็นปริ้นแข็งๆขึ้นมา ตามโครงสร้างของส้นเท้าไม่ได้เป็นพลาสติกนะเป็นพิมพ์ลงไป ตรงสีเขียวๆที่เป็นลายจุดๆตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย สีเขียวข้างล่างอันเนี้ย เป็นเป็น heel clip ที่แข็งๆเหมือนเดิมล็อกเหมือนเดิมนะครับเขาเพิ่มความมั่นคงเข้าไปอีกอ่าอ่าก็คือปรับปรุงให้มีความมั่นคงสูงขึ้นอีกนะครับแต่ความนุ่มตรง collar contour collar ตรงเนี้ยเท่าเดิมกับรุ่นสองเท่าเท่าเดิมนะฮะตรง collar ตรงนี้เท่าเท่าเดิม อ่า ส่วนตรงพื้นนะครับเป็นโฟม React React นะ นี่ก็คือ React ทั้งหมดนะครับอืม สำหรับโฟม React ที่มีการดีไซน์นะครับให้มันมีรอยคลื่นแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้มันมีการตอบสนองที่ดีด้วยนะครับมีความนุ่มด้วยแต่ว่าตอบสนองดีด้วยมี Energy Return ให้ด้วยนะครับโฟมของ React เนี่ยมันจะหนึบๆนิดนึง นะฮะซึ่งก็ยังคงเป็นรองเท้าที่ผ่านการทดสอบมากที่สุดนะครับของ Nike นะเพื่อ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ไล่ตามเป้าหมายนะครับของเรานะครับในระดับที่สูงต่อเนื่องต่อไปนะครับไม่ว่า เราจะไปในเส้นทางไหนนะครับมันก็สามารถที่จะใส่ได้ระบายได้ดีระบายอากาศได้ดีเป็นรองเท้าที่เออใส่ง่ายดีไซน์สวยมีหลายสีให้เลือกนะครับตรงพื้นนะครับเอาโซเป็นดีไซน์แบบเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ เลยนะครับแบบเดิมเป๊ะเลย ก็คือช่วงพื้นเนี่ยเหมือนเดิมพอเรามาดูอ่ะอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่าพื้นมันมีความแบบ คล้ายเดิมนะ เออ เออมันมีความคล้ายเดิมอ่ะ เหมือนเดิมเลย เพิ่มความนุ่มนวลมากขึ้นใส่ไปก็มีความรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นจริงๆนะ พื้นเอาโซนะครับเป็นลายแบบเดิม เรื่องดีไซน์นะครับก็คือมีเรื่องสีด้วย สีมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ตอนนี้มีสีฟ้า สีดำแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกเป็นลายๆเหลืองๆดำๆนะฮะ <laughs> สวยดีเหมือนกันนะตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือสีดำขาว ซึ่งก็เป็นสีที่ยอดนิยมแบบ ใส่ไปทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้ ทรงเนี่ยมันแน่นกระชับนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดี ระบายอากาศได้ดีนะ Flyknit เนี่ยเป็นส่วนส่วนบนนะสร้างเพื่อที่จะให้มันระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วนะครับ ความยืดหยุ่น ความกระชับนะครับ ซึ่งผลลัพธ์มันก็คือว่ามันทำให้เราอะเท้าเราเย็น แล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างไม่ติดขัดนะครับ และที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Flywire นะครับ Flywire คืออะไรนะครับ Flywire ก็คือเป็นเชือกที่ล็อกจากด้านด้านบนตรงนี้ต่อจากเชือกรองเท้าของเราเนี่ยลงมาที่ ตรงพื้นรองเท้านะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นล็อกลงมาด้านข้างตรงนี้นะเป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างที่มันล็อก มาด้านข้างตรงนี้ มีตั้งแต่รุ่นนี้แหละมีตั้งแต่รุ่นสองแล้วนะครับ Flywire ยังมีอยู่ในรุ่นสามนะครับ เวลาเรารัดกระชับเข้าไปตรงกลางเท้าเราก็จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรื่องของความสามารถนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ เนื่องจากว่าด้านบนเนี่ยมันก็ล็อกกระชับได้ดีนุ่มนวลดีอยู่แล้วนะครับ ความมั่นคงจึงเป็นความสามารถหลักของรองเท้านะครับ ความมั่นคงเกิดจากอะไรนะครับ ความมั่นคงก็คือตรงส้นเท้า โครงสร้างของส้นเท้าเนี่ยจะต้องแข็งแรงนะครับ เคยเล่าให้ฟังแล้วตอนที่review ตัวของรุ่นสองนะครับ ก็คือถ้าส้นเท้าเราแน่นกระชับ ดีนะครับ แล้วก็ไม่โคลงเคงเนี่ยจะทำให้เราวิ่งไปได้อย่าง มั่นคง แล้วก็ไม่มีความกลัวนั่นแหละนะครับ ตอนรุ่นสอง พอรุ่นสามเขาก็พัฒนาความมั่นคงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อีกนิดหน่อยทำให้มันมั่นคงมากขึ้น คือถ้าความรู้สึกของผมจริงๆ ก็คือว่าผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันวิ่งได้ดีขึ้น วิ่งได้ง่ายขึ้นนิดนึงเลยนะครับ จากเดิมคือมีความว่ามีความรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นจริงๆ จากตัวความมั่นคง ตัวของพื้นที่เป็น เขาเรียกว่าทรง rocker geometry นะครับ คือทรงเป็นทรงม้าโยก นะจากตรงนี้ส้นเท้านะครับ โยกไปด้านหน้าปลายเท้านะครับ เป็นทรงม้าโยกแบบนี้ การวิ่งเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามระยะนะครับ การวิ่งก็คือการสัมผัสพื้น พอเรามาสัมผัสพื้นนะครับ สัมผัสพื้น เสร็จแล้วมันก็จะ อยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าเป็นช่วงรับพลังงานจากพื้นใช่ไหมอ่า reaction กลับมา เสร็จแล้วก็ take off ลงไปนะครับ ออกไปจากพื้น ตรงนี้มันจะมีสามระยะ ซึ่ง การออกแบบตัวนี้มันทำให้มันเหมือนกับมีการกลิ้งไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ smooth ดีเลย แบบวิ่ง ชิลสบาย <laughs> ไหลไปได้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ข้อดีเพิ่มเติมนะครับของตรงส่วนของลิ้นรองเท้าก็คือว่ามันเป็นไฮบริดผสานกันเหมือนกับบางคนอ่ะไม่ชอบใส่ ถุงเท้าใช่ไหมตัวนี้จะดีขึ้นนะ จะดีขึ้นไปอีกนะครับสำหรับการที่ไม่ต้องใส่ถุงเท้านะครับ ก็คือใส่รองเท้าเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใส่ถุงเท้าเพราะฉะนั้นเรื่องของความสามารถหลักจริงๆอ่ะก็คือวิ่งไปอย่างมั่นคงแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็ความเสี่ยงของการบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะยากนะครับนั่นก็คือจุดประสงค์หลักนะครับของคำว่า Infinity Run นะครับก็คือวิ่งไปได้เรื่อยๆวิ่งไปได้แบบ Infinity อ่ะถัดมาก็คือเรื่องของความทนทานนะครับความทนทานของรองเท้ารุ่นนี้มันสูงอยู่แล้วนะคือดูจากพี่ใหญ่ของพี่ของเขาก็ได้นะ นี่คือผมใช้มาแบบ ปีหนึ่งนะ พื้นมันยังดีๆอยู่เลยนะครับคือยางตัวของ React ตัวนี้มันเป็นยางที่ทนมากๆเลยนะไอ้พื้นยางที่สีเขียวๆตัวนี้นะครับซึ่งมันก็คืออันเดียวกันนี่แหละที่ตอนนี้ในรุ่นนี้มันเป็นสีดำในสีนี้นะเป็นสีดำตัวนี้ทนแน่นอนนะครับส่วน React เนี่ยโฟมอ่ะมันจะ ยุบลงไปนิดนึงใช้ไปประมาณปีหนึ่ง อย่างตัวนี้ปีหนึ่งใช่ไหมครับ ปีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความยุบตัวลงไปหน่อยหนึ่งจะบางลงนิดนึงนะฮะก็คือ ตามการใช้งานของเขานะครับปีหนึ่งมันก็หลายร้อยโลเนาะมันก็อาจจะแบบยุบตัวลงมาบ้างนะครับก็แค่นั้นอะแต่ว่าถามว่าทนทานไหมคุ้มไหมผมว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับสำหรับ React Infinity Run นะครับไม่ค่อยน่าผิดหวังเท่าไหร่เพียงแต่ว่า รองเท้ามันอาจจะมีความที่ มี performance อะก็คือเรื่องสุดท้ายนะก็คือมี performance ที่ ค่อนข้างที่จะไปในทางของการ easy สบายๆแล้วก็มั่นคงนะครับแล้วก็เน้นความชัวร์ของการลงเท้านะครับเน้นความแม่นยำในการลงแบบที่ไม่บาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้ามันช่วยเยอะ รองเท้าเนี่ยมันมี performance เวลาเราไปใช้เนี่ยมันก็เลย ถอดออกมาจากความสามารถของรองเท้าที่มันช่วยเราเยอะนะมันก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันไหลๆไปได้สบายๆในวันที่สบายๆคนที่มีเท้าที่แข็งแรงอยู่แล้วหรือว่าวิ่งเร็วอยู่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วเราจะไปใช้ในการฝึกซ้อมวิ่งเร็วอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตอบสนองดีมากนะครับมันก็เป็นรองเท้าที่ไว้ในวันวิ่งสบายๆวัน easy นะครับเพราะฉะนั้น performance นะครับในการในการใช้ในในข้อนั้นนะครับในข้อของการ วิ่งเพื่อที่จะ ปราศจากการบาดเจ็บ ไม่มีความกลัวนะครับแล้วก็มั่นคงแล้วก็ สบายอ่ะ <laughs> เน้นสบาย เน้นสบายสบายอ่ะเพลินๆอ่ะวิ่งไปเพลินๆอ่ะอันนี้คู่นี้ก็คือตอบโจทย์แล้วก็เป็นคู่ที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่ยังหารองเท้าสไตล์นี้อยู่นะครับหรือว่ายังไม่เคยลองรุ่นสองก็คือประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องไซส์นะไซส์เนี่ยตรงไซส์ ตรงไซส์เลยสำหรับ คนที่เคยใช้ Nike มาอย่างผมเนี่ยใช้ Nike รุ่น อ่า Vaporfly Next Percent สองเนี่ย สิบเอ็ด ยู เอส นะครับคู่นี้ก็คือตรงกันตรงไซส์กันเลยนะส่วนน้ำหนักนะครับน้ำหนักรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะอยู่ที่เกือบเกือบจะสามร้อยนะครับสองร้อยปลายๆถามว่ามันหนักไหมมันก็ไม่ได้ถือว่าหนักอะไรมากมันก็ได้อยู่ แต่มันก็เป็นวันวิ่งสบายๆนะเราไม่ได้แบบเน้น performance มากนะครับ แต่ตัวโฟมตัวโครงสร้างอะไรต่างๆที่เขาใส่มานะครับ ทั้งหมดนะครับรวมถึงพื้นยางตัวนี้ที่ให้มาเยอะเนี่ยมันก็ทำให้รองเท้าเนี่ยมีน้ำหนักนะครับ มี heel clip ด้วยมีนั่นมีนี่นะครับอ่ามันก็แบบ full option อะรองเท้ามันก็เลยจะมีน้ำหนักนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนักมาก ให้เทียบกันจริงๆนะถ้าเกิดว่าให้เทียบกันจริงๆ ระหว่างรุ่นสองกับรุ่นสามนะครับ ต่างกันเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยไม่เยอะ ต่างกันไม่เยอะนะครับในแต่ละจุด เช่น upper นะครับ upper ต่างกันนิดหน่อย ส้นเท้าต่างกันนิดหน่อย ดีขึ้น ปรับดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวพื้นก็ปรับให้มันนุ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ไอ้ไอ้นิดหน่อยทั้ง สามสี่ อันที่ว่าเนี่ยมันก็เลยดีขึ้นเยอะมากนะครับ ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะมากจากรุ่นสองนะ จากความรู้สึกที่ผมใส่ในวันนี้นะครับ ตรงจุดที่เคยมีปัญหาที่ว่ามันดันตรงตรงอุ้งเท้าตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ มันเหมือนมันกว้างขึ้น ไม่เยอะอะกว้างขึ้นนิดหน่อย มันเกิดจากการที่ Nike เขามีการ research มีการทดลองนะครับ แล้วมีการปรับเนี่ย มันปรับแค่นิดๆหน่อยๆจริงๆนะครับ แต่ว่ามันมีผลเยอะมากรองเท้าตระกูล Infinity Run นะครับ ตั้งแต่รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสาม มาก็คือว่าเป็นรองเท้าที่ถ้าเกิดว่าเน้นเพื่อสุขภาพออกกำลังกายเป็นมือใหม่นะครับ เน้นความปลอดภัย มีน้ำหนักเยอะวิ่งลดน้ำหนัก วิ่งเพลินๆ ถ้าเป็นสายแข่งขันเป็นขาแรงก็เอาไว้ในวันที่ไป easy ไป jog หรือเดินในที่ทำงานหรือว่าเป็น warm up cool down รองเท้าที่ไว้สำหรับไปสนามไปแข่ง แล้วก็ถือตัวแข่งไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ daily training ด้วย แล้วก็เป็นรองเท้า daily life ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะไม่แปลกแล้วก็สวยดีนะครับ ราคา ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ ซื้อได้ที่เว็บไซต์ nike dot com หรือแอปพลิเคชัน Nike นะครับ Nike App เนี่ยก็เข้าไปก็จะมีคอนเทนต์ด้วยนะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ วันนี้ผมจะขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ